น้ำฝนพัชรินทร์ดีใจด้วยประกาศข่าวดี ส่งท้ายสงกรานต์ตั้งท้องแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งงานกับคุณอาร์มมาก็ 3 ปีแล้วเนาะ
อืม
น้ำฝนพัชรินทร์ค่ะดาราสาวแล้วก็พิธีกรรายการแซ่บพาซ่าแล้วก็สามีอาร์มพิพัฒน์นะคะ โพสต์ภาพคู่กับสามีแล้วก็น้องหมา แล้วก็มีมือจับอยู่ที่ท้องที่นูนขึ้นมา เขียนข้อความบอกว่าต่อจากนี้ฝนจะเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคน
อื ม
แล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะ baby มาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นแฮชแท็กอาร์มน้ำฝน The Journey New Chapter แล้วก็ Baby นะคะ ส่วนคุณอาร์มเองก็ได้โพสต์ภาพเซตเดียวกับภรรยาพร้อมเขียนข้อความว่า yes แล้วก็แฮชแท็กอาร์มน้ำฝน The Journey #NewChapter นะคะ นักข่าวเองโทรไปสอบถามกับอาร์มแล้วก็น้ำฝนทั้งคู่ก็เปิดเผยด้วยความดีใจนะ บอกว่าน้ำฝนตั้งท้องลูกคนแรกได้ประมาณ 16 สัปดาห์แล้วก็ 4 เดือนอ่ะ
ใช่ ซึ่งที่ออกมาบอกข่าวดีก็เพราะว่ามีแฟนๆรายการแซ่บพาซ่าหลายคนเริ่มทักบอกว่าน้ำฝนจัดรายการแล้วเห็นว่าเหมือนมีพุงนะก็เลยตัดสินใจว่าบอกข่าวดีกับทุกคนเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ทราบเพศลูกแล้วด้วยแต่ยังขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลุ้นกันไปก่อน ซึ่งพี่อาร์มเองก็บอกว่าลูกคนแรกได้มาแบบวิธีธรรมชาตินะ ซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้เริ่มเข้าสู่วิธีการแบบวิทยาศาสตร์ด้วยการเก็บตัวอ่อนกันไปแล้ว แต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มกระบวนการต่อไปเลย น้องก็มาแบบธรรมชาติเองเลยนะครับ ซึ่งก็เพิ่งจะเริ่มกระบวนการแบบธรรมชาติมาได้ไม่นานนี้เองนะพี่อาร์มบอก เพราะที่ผ่านมาพี่ฝนเขาฝนเนี่ยเขาติดถ่ายละคร แต่พอพ้นช่วงโควิด ฝนปิดกล้องแล้วก็เลยเริ่มวางแผนมีน้องกันมาได้ประมาณ 1 ปีแล้ว แล้ววันนี้ก็สมดั่งใจตั้งใจเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวประมาณเที่ยงเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้ำฝนให้ได้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นยังไงไปขยี้ให้ฟังกันค่ะ
ขยี้แต่ฝากขยี้หน่อยนะวิธรรมชาตินี่คือยังไง
อุ๊ย เห็นว่าจะน้องๆแบบน้องเจแปนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต้นปีเขาไปกันมา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นี่เดี๋ยวจะไปขยี้มาให้ฟังติดตามในเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างทางรายการสีสันบันเทิงนะคะ
วันไหนเอาอ่อนวันไหน
น่าจะวันพรุ่งนี้
ไม่อ่อนวันนี้เลย
ไม่ทัน มันต้องผ่านการตัดต่อขออนุญาตฝากรายการนิดนึงนะคะ แสดงความยินดีกับฝนด้วยนะ เพราะว่าถามฝนตลอดว่าแบบ
เมื่อไหร่
ยังไง อะไรฝนก็บอกว่ามีแผนแล้วค่ะพี่ฝนเนี่ย
โอ้เธอนะเธอก็ดีเนอะเจอฝนก็ถามฉันไม่เคยถามฝนเรื่องนี้เลยแต่ฉันเจอพี่อาร์มฉันถามตลอดเลยเป็นผู้ชายไม่ได้ถามอย่างเดียวเลย
ว่า
มันเมื่อไหร่จะมีลูกใช่ถามอะไรล่ะ
ไม่ก็แบบเราก็แบบรอแสดงความยินดีอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักมาก
ใช
แล้วก็
่
อย่างที่บอกคือเขาตั้งใจกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝนปิดเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวฝนจะ เริ่มแผนแล้วค่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไปนะ